หวยที่ออกเมื่อวันที่31กรกฎาคม2566มีคนตีไข่แตกถูกสลากดิจิตอลจำนวน100 120ล้าน120ล้านนี่มันน่าจะ20ใบคือ สลากดิจิตอลเนี่ยนะมันขายแค่แปดสิบแล้วมันจะมีตัวที่ลดราคาด้วยนะคือถ้าเราซื้อหวยในสลากดิจิตอลเนี่ยก็คืออ,นน 80, อ,นน 80. อ่ะอันเนี้แปดสิบอ่ะอันเนี้แปดสิบอ่าถ้าไอตัวลดราคามันเจ็ดเก้าคือช่วงแรกอะที่เอเล่นน่ะเอเล่นอยู่ประมาณสิบเอ็ดใบสิบใบสิบเอ็ดใบนะสำหรับสลากดิจิตอลช่วงแรกอะเอจะเล่นอยู่สิบ สิบใบสิบเอ็ดใบทีเนี้ยพอมันมีข่าวอะ่ะมีคนถูกรางวัลน่ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านแล้วก็ถูกอะไรอะ่ะเก้าสิบหกล้านอะ่ะที่ว่ามีคนถูกเลขชุดในสลากดิจิตอลหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านแล้วก็ก่อนหน้านั้นอะ่ะก่อนหน้านั้นอะ่ะมีถูกมีถูกเก้าสิบกว่าล้านทีเนี้ยเราก็เลยเล่นเพิ่มจํานวนการเล่นเยอะ แต่ทีเนี้ยมันมีคนถูกอ่ะหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านนะรู้สึกจะงวดเมษาหรือยังไงเนี่ยแหละแล้วทีเนี้ยคือข่าวเนี้ยมันก็เลยทำให้คนน่ะสนใจแล้วก็หันมาเล่นจริงๆแล้วสลากดิจิตอลเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันมีคนเล่นไม่เยอะนะ แต่พอมันมีคนน่ะถูกเลขชุดเนี่ยสิบใบยีบย่สบใบมีคนถูก12บสอใบมีคนถูกสองใบมีคนถูกหกใบมีคนดวงดีอ่ะถูกกับแอปเนี่ยอ่ะสาล้านอะไรอย่างเงี้ยคนก็เล่นเยอะมันก็มันเป็นออนไลน์อ่ะคือมันเป็นออนไลน์ไงก็คือเงินมันหมดได้อย่างรวดเร็ว ความที่ว่ามันเป็นออนไลน์อ่ะแป๊บแป๊แปปเนี่ยก็หมดแล้วทีเนี้ยเอก็เลยตั้งใจว่าจะเลิกเล่นกะจะเลิกเล่นแค่เฉพาะปีนี้นะกะว่าปีหน้าเนี่ยค่อยเล่นใหม่คือเอตั้งใจไว้แล้วไงว่าคือเอตั้งใจไว้แล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทําได้ไหมนะเอตั้งใจไว้แล้วว่าจะเลิกเล่น แล้วก็จะไปเริ่มเล่นใหม่อีกทีหนึ่งอะปีหน้าเอตั้งใจอะว่าปีเนี้ยจะไม่เล่นแล้วแล้วก็ปีหน้าค่อยเล่นใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมแต่ถ้าเราเลิกเล่นแล้วชีวิตเราจะเริญรุ่งเรืองขึ้นหรือมีเงินเก็บมากขึ้นก็อาจจะเลิกเล่นไปเลยคือเอตั้งใจว่าจะเอาเงินที่จะเล่นหวยเนี่ยไปซื้อสลากทอกอสอแทนเพราะคือปกติแล้วเนี่ยเอจะแบ่งเงินเป็นสองส่วนไนงะ คือเงินส่วนหนึ่งอ่ะก็คือจะเอาไว้ซื้อสลากออมสินซึ่งเป็นเงินฝากนั่นเองคือเงินส่วนหนึ่งอ่ะเอาไปซื้อสลากออมศินมันก็เหมือนเราฝากเงินอ่ะเงินส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือซื้อสลากออมสินซึ่งก็เคยถูกสามร้อยถูกสามร้อยถูกถูกยี่สิบบาทถูกร้อยห้าสิบถูกสามร้อยคือสลากออมสินมันจะมีตัวละ20แล้วก็หน่วย หน่วยละหน่วยละยี่สิบกับหน่วยละร้อยทีเนี้ยสลากออมสินเนี่ยมันก็คือเหมือนเราฝากเงินส่วนเงินที่เราเล่นหวยรัฐบาลนะ่ะมันก็เหมือนกับคือตําน้าพริกละลายแม่น้ําไปเลยอะ่ะเอ๋เคยเลิกเล่นหวยอะ่ะห้าปีนะเอ๋ A. เคยเลิกเล่นเลิกเล่นไปเลยอะ่ะเอ๋เคยเลิกเล่นหวยห้าปีคือเลิกเล่นไปเลยช่วงแรกเนี่ยมันก็มีอาการเหมือนคนเซียนนะ มันอาการจะคล้ายๆคนที่เคยเล่นเกมออนไลน์แล้วต้องมาเลิกเล่นน่ะเออคนที่เคยเล่นเกมออนไลน์แล้วต้องมาหักดิบเลิกเล่นคนที่เคยเล่นเกมออนไลน์แล้วต้องหักดิบเลิกเล่นกับคนที่ชอบเล่นหวยแล้วต้องหักดิบเลิกเล่นเนีย่ยอาการเดียวกันเลยคือเสี้ยนคือช่วงที่เออะเลิกเล่นได้อะตอนนั้นอะก็ะคือเราอยากจะ คือเราอยากจะเก็บเงินนั่นแหละทีนี้เพื่อนก็แนะนำให้ไปสมัครไปเปิดบัญชีที่ธนาคารออมสินแล้วก็เล่นสลากแทนเพราะว่าเพื่อนคนเนี้ยเขาแก่กว่าประมาณห้าปีเขาบอกว่าหวยอะ่ะมันไม่มีประโยชน์หรอกให้เลิกเล่นเขาก็บอกว่าให้ไปเล่นสลากออมสินแทนทีนี้ยเอกก็เลิกเล่นนะเออแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยที่เราเลิกเล่นน่ะเราก็มีอาการเสี้ยนเหมือนกัน เราก็จะใช้วิธีแบบไปเปิดบัญชีธนาคารออมสินน่ะที่สาขาสมเด็จเจ้าพยาแล้ววันนั้นเนี่ยนานมากเลยก็มีคนแนะนำอะบอกว่าให้เลิกเล่นหวยแล้วก็ไปเล่นธนาไปเล่นสลากออมสินแทนนานแล้วนะอุ้ยเมื่อประมาณหลายสิบปีสิบกว่าปีที่แล้วมั้งนานแล้วอะ่ะทีเนี้ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะ่ะเอก็ไปสมัครสมัครธนาคารออมสินแล้วก็ ซื้อสลากออมสินแทนพอช่วงแรกเนี่ยมันจะเสียนมากเลยคือเราอยากจะเล่นหวยทีนี้เราก็เปลี่ยนมาไปซื้อสลากแทนทีนี้พอผ่านไปประมาณสี่ห้าเดือนเราเริ่มมีเงินเก็บทีนี้เอกก็รู้สึกว่าเออเราเล่นสลากแทนมันดีนะเรามีเงินเก็บทีนี้เอกก็เลยไปสมัครออสลากทอกศส,สาขาบางบอลน,นะท,ทอกศส,สาขาบางบอล ก็ไปไปไปเปิดบัญชีไปเปิดบัญชีไปเปิดบัญชีปปญชของทกศแล้วก็ทำบัตร ATM แล้วก็ซื้อสลากสองพันแค่สองพันเท่านั้นอะ่ะเปิดบัญชีห้าร้อยมั้งเปิดบัญชีห้าร้อยทำบัตร ATM 300สามร้อยแล้วก็ซื้อสลากสองพันก็เดือนหนึ่งอ่ะจะแวะจะแวะไปที่ธนาคารสักครั้งหนึ่งอ่ะไปซื้อก็ซื้อครั้งละพันสองพันไม่มีอะไรทีเนี้ย คือช่วงที่กลับมาเล่นหวยเนี่ยคือมันมีดวงไงที่ว่าเราจะต้องกลับมาเป็นผีพนันอีกทีนี้พอเราเล่นไปได้สักระยะหนึ่งอะ่ะก็รู้สึกเสียดายเงินคือช่วงแรกอะ่ะที่กลับมาเล่นน่ะก็ถูกนะไม่ใช่ไม่ถูกแต่มันไม่ได้ถูกเยอะมากอะ่ะถูกหกพันถูกหกพันถูกแปดพันถูกเจ็ดพันอะไรประมาณเนี้ย ถูกสี่พันถูกหกพันถูกแปดพันอย่างเงี้ยบ่อยเอจะถูกสี่พันบ่อยนะถูกสี่พันถูกหกพันถูกแปดพันทีนี้ก็ตั้งใจว่าก็ตั้งใจว่าจะเลิกเล่นแต่ไม่รู้จะทำได้เปล่าแต่คิดว่าจะเลิกนะแล้วปีหน้าค่อยว่ากันก็คือกะหลังจากเนี้ยตั้งใจว่าจะเลิกเล่นจะเอาเงินที่เอจะเอาเงินที่จะเล่นหวยเนี่ย ไปเล่นทอกศสแทนเพราะว่าเอลบแอปเป๋าตังไปแล้วตอนแรกที่เอเล่นแอปเป๋าตังเอก็ไม่ได้ว่าเล่นเยอะนะแต่พอมันมีคนอะถูกตอนแรก A เอเล่นอยู่ประมาณสิบใบสิบเอ็ดใบอะแต่ทีเนี้ยพอเพราะว่าในแปอปมันขายแปดสิบเราซื้อสิบใบก็แปดร้อยเท่านั้นไงก็แค่แปดร้อยทีเนี้ยพอมันมีคนถูกอะเก้าสิบหกล้านหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านเราก็อิจฉาเขาอะเราก็เลยเล่นเยอะ ก็รู้สึกว่าเสียดายเพราะว่าบางทีเราพอเราไปได้เลขเด็ดมาใช่ไหมเอะไปได้เลขเด็ดมาพอเราจะไปซื้อในแอปเนี่ยในแอปขายหมดเช่นเราจะซื้อห้าเก้าอะพอเราเข้าไปในแอปเนี่ยเลขหมายเลขหมายเลขห้าสิบเก้าในแอปขายเกี้ยงเลยทีเนี้ยเอกก็เลยคิดว่าโอ้ก็เลยเสียดายตังค์ทีเนี้ยปรากฏว่าหวยมันออกอะ เออห้าเก้าจริงๆแล้วมันมีงวดนึงอะ่ะเราฝันเห็นมแมลงสาบไปเปิดในตำรามันต้องแปดศูนย์ศูนย์แปดทีเนี้ยเอจะไปซื้อในแอปเป่าตังปรากฏว่าไม่มีเพราะในแอปมันขายแค่แปดสิบจริงๆอ่ะเอเดินไปซื้อที่เอเดินไปซื้อที่ใกล้ๆบ้านก็มีขายนะตาที่หน้าห้างหน้าตลาดอะ่ะฝันเอฝันเห็นมแมลงสาบเลยนะแต่ว่าหวยอะ่ะเราฝันเห็นมแมลงสาบทีเนี้ย เราจะซื้อในแอปไม่มีแล้วเราความที่ว่าเราเสียดายเงินนะปรากฏหวยมันออกแปดศูนย์จริงๆทีเนี้ยพออีกครั้งหนึ่งนะเอฝันฝันเห็นทูบทีเนี้ยเอจะซื้อในแอปเจ็ดหนึ่งทีเนี้ยพอเรากดเข้าไปในแอปเป๋าตังค์อะเจ็ดหนึ่งขายเกลี้ยงไม่มีทีเนี้ยเอก็เลยตัดสินใจเลยเอองั้นเราไปซื้อหน้าห้างพอเราไปซื้อหน้าห้างเนี่ยซื้อมาสามใบถูกหมดเลยได้หกพัน ทีเนี้ยเอรู้แล้วไงว่าเอ๋จะชอบฝันเห็นหวยอ่ะช่วงประมาณก่อนหวยออกประมาณวันพระก่อนหวยออกนะก่อนหวยออกประมาณวันพระเนี่ยเอจะชอบฝันเห็นเลขเช่นหวยออกวันที่สิบหกแล้ววันที่สิบสองเนี่ยสมมุติมันเป็นวันพระเอก็มักจะฝันเห็นเลขอ่ะประมาณวันนั้นอ่ะแล้วถ้าเอาไปตีเป็นหวยอ่ะเออนั่นอ่ะจะถูกแต่ว่าดวงเรามันไม่ได้ว่าจะถูกเยอะไง ทีนี้เอเลยตั้งใจว่าเสียดายเงินวะที่ผ่านมาแม่งหมดไปเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วมั้งที่ผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะหมดเงินไปเยอะแล้วก็ว่าตั้งใจว่าปีเนี้ยจะไม่เล่นแล้วอะ่ะแล้วปีหน้าค่อยว่ากันก็สําหรับคลิปนี้ก็มาบอกเท่านี้แหละคะ่ะ